48เปลี่ยน48 เปลี่ยน
อะตอมนับจริงเหรอ
ไม่ใช่48 4จังหวะ
เอางี้นะ
สุดยอด
นับยังไงเน็ตลองสาธิตให้เจเจดูสิอะเดี๋ยวเปิดเพลงให้แล้วอะตอมนับให้ฟังนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ได้ค่ะ
สาม
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1 2 3
อ๋อ
หนูเหมือนอยู่หน้าบิ๊กซีอะพี่หนูเหนื่อยมาก
เรื่องมันเป็นแบบนี้ ปรบมือนะคะเนี่ยคือเกิร์ลกรุ๊ปของชาตินะคะเพราะว่าอะไรเพลงอย่างนี้ก็ต้องนับแปด คือต้องนับให้ครบ เริ่ม อีกรอบนะอะไรนะหนึ่งสองสามสี่เหรอ
ไม่
ห้าหกเจ็ดแปดใช่ปะ
มันยากเกินมันเร็วเกินไปเลยหนึ่งแบบหนึ่งเหรอฮึบหนึ่ง สองสามสี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดหนึ่งสองสามสี่
สี่
ห้า
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปดหนึ่ง
แปด
โอ้ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ทุกคนค่ะลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์นะคะ
สี่
ขอโทษนะคะพอดีเหมือนมีคนจังหวะช้านิดนึง ไหนอะตอมอันดาลองทำพร้อมกันนี้เดี๋ยวพี่ขอเช็คไลน์นิดนึง
อุ๊ย
เดี๋ยวพี่ขอเช็คไลน์เต้นนิดนึงค่ะ
องศาต้องเป๊ะสามสี่
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันดีรอกันดี
หนึ่งสองสาม
เออ เจ็ด เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่ง สองสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดไปค่ะตึ๊ด
เอ อ
ตึ๊ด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 เฮ้ย
พร้อมนะกับเพลงอีกรอบหนึ่งเพื่อแฟนๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนคะฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง3ช่องด้วยนะคะทุกคน5 4 3 2 1เริ่มเลย
ไปค่ะ
อ่ะเริ่มยังเริ่มยัง
เข้าตรงไหนอะ
เริ่มยังอะตอมได้ยินไหม
ดังอีกนิดใช่ไหมคะหนูเปิดเสียงเนี่ยหนูเปิดเสียงอ๋อหนูต้องเปิดเสียงเอง
เริ่มยังอันดาเริ่มแล้ว
เอา
อันดา
อันดาเริ่ม
ยัง
เริ่มแล้ว
แล้วอะตอมเริ่มยัง
พี่ซีนด้วยดิ
เออมันเบาอ่ะพี่ซีมันเบาอ่ะ
โอเค 3เริ่ม1 2 3 เฮ้ยฉันเต้นตรงอะตอมมากมีคนคล่อมจังหวะค่ะคุณครู
อะไรนะ
คุณครูขามีคนคอมจังหวะ
ใครได้นะ หนูหรือเปล่า
คุณครูขาเหมือนมีคนคอมจังหวะเลยค่ะ
ใครนะคะ
ไม่เหมือนที่ซ้อมไว้นี่นา
หนูหรือเปล่า
เดี๋ยวภาพออกมานะดูเลยใครคอมเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าตัวเองตรงกับอะตอมมาก
พี่มันมีสามคนอ่ะอย่างนี้เรียกชื่อเลยก็ได้
รู้สึกได้เลย <laughs> ไม่แต่ว่ามันมีคนไลฟ์เยอะไงแต่ว่านี่รู้สึกว่านี่ตรงกับอะตอมเฉยๆ get ปะ
เออ
เออ get เนาะโอเค <laughs> อ่ะไหนไหนลองอ่านเมนช่องแฟนๆพวกเธอหน่อยเร็ว
เขาบอก happy ฮ่าฮ่า
ปกติจะได้เห็นแค่อะตอมทำอาหารกินข้าวใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะกินก็ต้อง burn <laughs> อ่ะของอันดาหอได้ยังไงคะ
หมอนาบอกว่า เจอรั่วขอบคุณที่มาไลฟ์นะลูก อันนั้นเป็นเหนื่อย
ทุกคน happy ไหมอ่ะแต่ถ้าวันไหนเราไม่เต้นทุกคนห้ามคิดถึงนะเราต้องทำอย่างอื่นกันบ้างเนาะทุกคน
กินน้ำแต่มันชอบกันหนูก็เลย
get ปะถ้าเราจะเต้นกันตลอดอ่ะทุกคนต้องส่งอาจจะต้องส่งแบบเครื่องดื่มชูมาให้อ่ะ
ยี่ห้อต้องเข้าเป็นที่อยากพูด
เออสักหนึ่ง ทำอย่างอื่นเท่ากับ มีความสุขเขาบอกมีความสุขเอาเดวี่มาแลกชีวิตด้วยเดวี่ยังไม่มาไม่เห็นมีเดวี่เลย
เดี๋ยวอันดาไปตรวจร่างกายพรุ่งนี้เดี๋ยวอันดาลงไลฟ์แล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย
ทำไมอันดาเป็นไร
พี่ซีเขาไม่สู้แล้วนะ
อันดาเป็นไรอ่ะ
อันดาเป็นคนปกติไปตรวจร่างกายเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคตกใจ ทุกคนขอให้น้องอันดาตรวจร่างกายเราไม่พบความผิดปกติอะไรเลยนะคะทุกคนช่วย
เย้
กันสวดภาวนา
ฮะ
ช่วยกันสวดภาวนาให้
แต่หนูอะแต่อันดาดึงฟิล์มออกมาแหละเพราะว่าทุกคนบอกว่ากล้องหนูเบลอร์
ฟิล์มหน้าฟิล์มหลัง
หนูก็เลย อยู่เงี้ยหนูก็ดึงเลย
<laughs> แกดึงเร็วมาก จากเกิร์ลกรุ๊ปสู่หมอรำมีคนบอก
เราเป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็น
อันดาหนี ถ้าอันดาหนีทุกคนจะต้องทำป้ายไวนิลขนาด1 ล้านคูณ1 ล้านเมตร เพื่อทำการประท้วง
โอ้โห
ถ้าอันดาจะหนีเราจะเกิดการประท้วงกันเกิดขึ้น
อืม
สู้ๆนะคะพี่
อ่ะ
ยาวยิ่งกว่าประเทศไทย
อ่ะถ้างั้น ขอเพลงสุดท้ายขอเพลงสุดท้ายให้แฟนๆได้ไหมมีคนบอก
ได้เลย
มาพร้อมไหมคะอันนี้ถ้าฟรีสไตล์เพราะว่าเราเหนื่อยละเอาฟรีสไตล์บ้าง อ่ะเริ่ม
สรุปฟรีสไตล์เหนื่อยกว่าเดิม
จริงกินน้ำก่อน
เจ๊ปล่อยพี่อันดาไปนอนอันดาเขาไม่อยากไปนอนอันดาเขาไม่เหมือนเธอ อันดาเขาไม่เหมือนเธอเดวี่ อันดาเขาอยากอยู่กับพวกเรา
เดวี่พี่นาคิดถึง
เดวี่ทำไมไม่ไลฟ์อ่ะ
จริง เดวี่ ยังไงทำไมไม่ไลฟ์ รอเลยมีคนบอกรอเลย
วี่ขึ้นมาเลยวี่
โอ้ถ้าวิ่งขึ้นมาคือไม่ได้ลงแล้วนะหนูว่า
งั้นก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวเราต้องลงเอง
อย่า
กำลังอุ้ยเขากำลังจะขึ้นอ่ะอันดารอก่อนไหมล่ะ
ถ้าวี่ขึ้นนี่อย่าให้วี่เป็นคน เตะทุกคนออกนะเดี๋ยวน้องจะเตะทุกคนออก
หา อันดาจะเตะเลยเหรอ
ไม่ใช่ แบบหมายถึงว่าเอาคนอื่นออกจากไลฟ์อะแบบ พอเราจะลงไลฟ์อะ
อันดาทุกคนอันดาจะเตะเราค่ะ
โอ้ยหนูไม่เตะพี่หรอกใครจะไปกล้าทำพี่ซีนสุดที่รักของหนู
อ่ะล้อเล่งล้อเล่งอุ้ย หมวกน่ารักอันดาหมวกอันนี้เหมาะกับอันดามากค่ะทุกคน หมวกอันนี้เหมาะกับอันดามากขอดูอีกรอบได้ไหมเมื่อกี้หมวกอันเมื่อกี้ หมวกอันเมื่อกี้ค่ะช่องอันดาค่ะอยากเห็นอันดาใส่หมวกอีกรอบ
ได้
ฮะ
มาแทน
รอประธานมาแถลง
ขายหมวกไปขายหมวกพี่ซีนพี่ซีนพี่ซีนเอาสีขาวหรือว่าสีดำคะ
อุ๊ยมีสีชมพูไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่สี
ถ้าใจเราจะชมพูมันก็สามารถเป็นสีชมพูได้ค่ะพี่
แนะนำให้ซื้อสีขาวไปแล้วก็เดี๋ยวเอาสีชมพูป้ายเอานะ
จบ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนนี้สีดำหมด
<laughs> อุ๊ย เลิศมากซีโอสาวปะ
อยู่ๆก็ขายของ
พวกแกทำยอดแบบติดอันดับเกินน่ะ
อ๋อ ขายไปเลยค่ะ
ได้หมดเลยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดเนาะโอเคปะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ซีนบอกอะตอมตรวจหัวใจอันดาหน่อยอ่ะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวลองฟังนะว่าเสียงหัวใจอันดามันดังว่าอะไรอ่ะทุกคนรอฟัง อุ๊ย
โอ้โห
ได้ยินยัง ดังมาก
เวอร์มากแบบ
พี่ถ้าหนูหัวใจเต้นดังขนาดนั้น
เป็น อันดาลองทำท่าตามหนึ่งสอง เลิศนะทุกคนสั่งอะไรก็ทำให้หมดเลยอ่ะ ไม่หือไม่อือ
หนูดูแปลกๆนะคะวันนั้น
เลยอ่ะบอกอันดาไปนอนได้แล้วเอาแสดงว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าพรุ่งนี้อันดาจะไปไหนอันดามีธุระใช่ปะ
ใช่
อุ๊ยอ่ะเพลงนี้ละกันเพลงนี้ มา
เมื่อไหร่วี่จะมารอเจอวี่ก่อนนะเนี่ยอุ้ยขอบคุณครับ
เอารอเจอวี่รอเจอวี่รอเจอวี่อ่ะ อ่ะ
มีเสียงด้วย ไม่สิเนี่ย
เออเออ
วี่เดี๋ยวเชิญวี่ก่อน
เบบี้ไลฟ์แล้วรอชวนมือครับ เออเออ โอ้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 
เอา
อุ๊ยทำไมเขามาเรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ย ขึ้นมาอย่านิ่งขึ้นมาอย่านิ่งขึ้นมาอย่านิ่ง
พี่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเดวี่หน่อยค่ะ เข้ามาปุ๊บเลย stun เลยช็อก
งง
งงเรื่องงงเรื่อง
คือพี่ซีนพา พี่ๆหนูเป็นอย่างแบบนี้ได้ยังไง
หา
อุ้ย
น้องซีนไม่รู้เรื่องค่ะพี่
ไม่ได้หนาไม่ได้หนาสังคมหล่อหลอม
น้องซีนคือเด็กใหม่น้องซีนอายุ15เป็นมักเน่
อุ้ย
อุ๊ย ทุกคนเงียบเหมือนต้องใส่ซาวนั้นเลยอะ
งง เงียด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 
นี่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 
กา
อ่ะเดี๋ยวฉันเล่นใหม่ทุกคนเดี๋ยวฉันเล่นใหม่เดี๋ยวฉันเล่นใหม่
กา กา
ถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
คิดถึงใคร เอาไปไหนแล้วอะ
คิดถึงพี่ตอม
จังหวะที่วี่บอกเราคืออันดาบอกก็คือวี่เดินไปปิดไฟพอดี นี่เมื่อกี้ตลกมาก
เดวี่เดวี่ไปติดกิบคู่ของเรามาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทุกคน
เธอคิดจะสู้เราเหรอเดวี่
มีหมวกคู่ก็ต้องมีกิบคู่
อุ้ย